บอกือจ <the> <cor lly> ัง <Bee> จ <Who> hear ีรอสีกันนี่เดี๋ยวมื่อไี่มื่อนี่จะเดวอยู่บอกเดาๆมาได้อเอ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 เออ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 เ ถูกถูข้าลาวเสด็จพี่พระเจ้าค่ะวอ้ยกมมาเกลี่ยใจเล้นะเอ้าสูผมม่เคยเห็นนักเทียนอ๋อไอ้ไฟเต้นไอ้ไฟเต้นข้าวเดี๋ยวหนาคือบวมว่ะป้าปบาเป็นเดาปบาเป็นกูชนได้ปะเนี่ย เต้นเ่เต้นไกันนาบวมยิ่งสิมันเต้นเดี๋ยวเด้อว่าหันตะเรงเลยตาเรงเลยบังหันตะเรงเล่ดาจมประการลงนาันีผู้ใดไม่คิดว่าบอยธีรชัยหัวหน้าวงหมลำใจเกินร้อยจะเดาคักขนาดนี้เกี่ไม่คอ่าอยธีรัยหัวน้าวงเอินอ้อยอะเาคันด้ไดบอยียหีน้าเงโเกินร้อยจะาคันิู้ด่ไาอยีรสัยหน้าเด็กิน้อยนะคดอจังวนาก็บกดมาโดนี่ไ่ะคิดว่าเก็บกดมาโดนนี่ล่โลำเบิน้ ลำเบิ่นอายันเสียนาผัวมูฮ่่า่า่าขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้เราเ้ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันไหนเยาคิดว่าสิได้ออกจากมองนินนะมันแต่งตัวมันได้เรียบร้อยเ้ยอยาคิดว่าเจ้าของจิตภาพดัาสิเฮดจันแน็ก็ได้นะโอ้โหเอามาไหมตัวไม่นาทีเดาว้ย

เดาแบบขาโค้งมอนมอนี่มันมอนี่นะไผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามี่มี่ยังบอก่อไ้สามขี้กันก้านเขาบอกแล้วว่าให้ใส่ส่งใม้ข้นท่ามันแกงเดี๋ยวด้อมองตรงเลยจุกจุกลำเพลินลูกชายหน่อยลูกชายไงตีกันหัวโป๊ะเมื่อะรเนี่ยมันแม่มันนีหนึ่งฟาดสองบับนี้ ต้องเข้าใจว่าปกติเขาต้องใส่กระชับอยังทุยางเออเออเมื่อนี้เออผมแต่งตัววันนี้เรียบร้อยเอาออกมาบ้างคันเนี่ยเถียงกันสะกันวันไหวเลยมัน<ๆ>ลูกกับพอนี่ทะเลาะก,กันเลยม่นลูกกับพรอทะเลาะก,กันนี่แหละมันออมาที่มาของเรื่องมลรักผาปืนแตกเนี่ยนี่แหละแต่ว่าํำเพินเดาว่างั้นพี่น้องจะหูบอ่ผู้สาวนี่เลยซดเลียวแล้วด้ยันนี่ฮะว้ายลรงบันน่ะเนาะเอาซื้อ สารภาพมังทงผมผมจุกอีเลียผมไม่รู้ไปไปเอาไปเมียนเอาไปเมียนขอบคุณพี่บอยสิริชัยค่ะลขอบคุณค่ะขอบคุณครับสุดยอดเพี้ยนสุดยอดเมนพองเถ่าพองเดียงบันนี้ปกติคนบอลไลน์เนี่ยอายเดาดีกว่านี่ผมผมบพราะท่าใส่ส่งในี่ซื้อไอ้เพรามันเดือดตั้งแต่คนนี้อีกโอ้เจมือ เพื่อนเอยจะเป็นมึงยางขาโค้งคือคนหัมไงเนานะคนยางขาโค้งนี่หัมไงได้พอพอหรอกยางคือรำเพื่อนเอ้ามั่นยางบันเน่ <laughs>